เตรียมพร้อมสำหรับคู่ต่อไป Tekken แปด คู่ท้าชิง Jin Kazama
ขอโทษที่รอนะ พลังไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง ลองรับนี่ให้ดูหน่อยสิ จบสิ้นแค่นี้แหละ ฉันไม่ลังเลอีกต่อไปแล้ว